สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่องซูโม่ชอบเล่นเกมนะจ๊ะ <laughs> วันนี้เรามาอยู่กันในคลิปที่สองของเกม SD Gundam G Generation ETERNAL นะ เออ ก็ คลิปนี้มารีวิวดีกว่านะ คงไม่ได้เล่นต่อเท่าไหร่แล้ว เพราะรู้สึกว่าเกมมัน เฉยๆนะ ใช้คำว่าเกมมันเฉยๆ อย่าเพิ่งดราม่านะว่าแบบว่า โอ้โห อะไรก็เฉยๆไปหมดเลย แล้วพี่ชอบเกมอะไรครับ ชอบแต่เกมจีบสาวเหรอ ไม่ใช่นะ คือ เกมวางแผนการรบเนี่ยชอบมากนะ เอ่อ แต่ว่าเกมวางแผนการรบที่ดีเนี่ย ในความรู้สึกส่วนตัวนะ เวลาการต่อสู้เนี่ย มันควรจะให้เราบังคับสักประมาณ ห้าตัว เออ แล้วก็ ให้เราบังคับเองนะ เออ ไม่ควรจะต้องเป็นแบบว่ามีระบบอัตโนมัติ เพราะว่ามีตัวละครเป็นสิบตัวอะไรเงี้ย อย่างเวลาในการต่อสู้นะ เข้าไปใน stage อ่ะ เดี๋ยวเข้าไปให้ดูก่อน stage ที่เล่นผ่านไปแล้วนะ เดี๋ยวจะหาไม่เล่นเลย แล้วมารีวิวอะไรไม่รู้เรื่องนี่ ก็คือผ่านในส่วนของเนี่ย เอ่อ กันดั้มเฉยๆเนี่ยก็คือเคลียร์หมดแล้วนะ เคลียร์ไปจนถึงด่านสุดท้ายเลย ก็คือด่านที่มี Secret นะ แต่ว่าตรงเนี้ยก็ยังไม่ถึงนะ เพราะว่าเลเวลมันไม่พอ อ่ะ เสร็จแล้วคราวนี้ลองกดเข้าไปดูนะ คือเกมนี้มัน based on การอัพพลัง มันไม่ได้ based on เอ่อ พื้นฐานความสามารถของเราขนาดนั้น เพราะว่า ขอแค่เราอัพพลังมาเยอะๆอ่ะ มันผ่านแน่ๆ เห็นไหมอย่างเช่นว่าอย่างเงี้ย เนี่ย มันให้เราใช้กันดั้มอะไรได้ก็ว่าไป แล้วก็อัพ อัพมาเยอะๆไว้ก่อน ถ้าตัวไหนลงมาสู้ได้อัพไว้เยอะๆ มันก็มีโอกาสผ่าน มีโอกาสชนะแล้วนะ อืม มันง่ายๆแค่นี้ มันไม่ได้พิสดารมาก อย่าเพิ่งบอกว่า เฮ้ยพี่ครับบางด่านมันต้องใช้ตัวนั้นตัวนี้ ใช่ มันมีอยู่นิดหน่อย แต่ว่าถ้าเลเวลมัน มีความต่างกันมากๆ ยังไงก็ชนะ อืม ตีโป้งเดียวก็แตกอะไรอย่างเงี้ย มันไม่มีความต่างกัน หรือนัยยะขนาดนั้น เพราะว่าเกมนี้มันเลเวล มัน level cap มันเยอะ เออ เลเวลมันเยอะ อธิบายให้ฟังคำว่าเลเวลเยอะมันไง พวกตัวที่เป็นระดับ อี เอ็กซ์ นะ ก็คือตัวที่เวอร์สุดเนี่ย มันมีเลเวลได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อย เลเวลเลยนะ อ่า แต่ว่าถ้าเป็นตัวที่ เอ่อ สีทองทองพวกนี้ เขาจะไปได้สุดที่ เก้าสิบ เลเวล อืม แล้วยิ่งเป็นตัวสี เงินเงินแล้วก็ทองแดงลงมาก็ลดลงไปทีละสิบเลเวล ลดหลั่นกันไปตามลำดับเนี่ย ใช่ไหม เขาก็จะได้ แปดสิบ เลเวล แล้วก็ เจ็ดสิบ เลเวล นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่าจะไม่มีใครเล่นตัวพวกนี้นะ ต่อให้รักมันขนาดไหน อย่างเช่นว่า เนี่ยใจจริงๆก็แบบก็ค่อนข้างจะชอบซีรีส์ เอ่อ อย่างวิงกันดั้มเนี่ย พวกแซนล็อกหรืออะไรพวกนี้ก็ชอบนะ มันเท่ดี สมัยนั้นตอนนั้นมัน <laughs> อายุมันมาพร้อมกับการ์ตูนพอดีใช่ไหม ก็ชอบนะ เออ แต่ปรากฏว่ามันเป็น เอ่อ สีทองแดงเงี้ย ก็แปลว่าห่วยไง มันเล่นยังไงก็ห่วยนะ ต่อให้ไปอัพไปจนเลเวลเจ็ดสิบ อัพพลังมาระเบิดระเบ้อสุดท้ายนะ ไปเจอพวกตัวพวกเนี้ย <laughs> ระดับ อี เอ็กซ์ มันก็สู้ไม่ได้อีกเพราะ อี เอ็กซ์ มันไปได้ถึงเลเวลร้อยแล้วก็แบบอัพพลังมันก็ได้เวอร์กว่าเงี้ย อย่างนิวกันดั้มหรือซาซาบี้เงี้ยสองตัวเนี้ย มันก็มีความต่างกันนะมันต้องไปดู detail นะถ้าใครจะเล่นจริงๆก็ต้องไปดู detail นิดนึงว่าตัวเนี้ยมันเน้นไปทางไหนอย่างเช่นว่าตัวเนี้ยมันเน้นไปทาง Energy ใช่ไหม เออยังไม่ค่อยแน่ใจว่ามันหมายถึงอะไรแต่มันหมายถึง Energy เยอะน่าจะยิงได้บ่อยแต่อย่างซาซาบี้เงี้ย ดูตรงพลังมันจะขึ้นว่าตรงพลังโจมตีตัวนี้มันจะมี buff พลังโจมตีค่อนข้างเยอะนะเราไปเปิดอ่านดูใน detail ได้ถ้าใครอยากเล่นต่อนะก็ เนี่ยมาอ่านดู ซาซาบี้ยิงแรงมากด้วยความที่เขามี ability นะ attack increase เห็นป่ะ เอช พี condition เมื่อเลือดลดยิงแรงขึ้นเห็นไหมอยู่ธรรมดาก็ตีแรงขึ้นเนี่ยเพราะงั้นโดยพื้นฐานเขาก็จะตีแรงขึ้นนะใครอยากจัด เป็นกองทัพสวยๆก็ อาจจะต้องศึกษาละเอียดนิดนึงแล้วก็มาดูอัปเกรดอะไรได้บ้างอืมพวกตัว อี เอ็กซ์ เนี่ยมันจะเก่งกว่าแบบเก่งไปเลยอ่ะสสุดท้ายเราก็ต้องเล่นตัว อี เอ็กซ์ อย่างเดียวซึ่ง มันกลายเป็น ไม่ค่อยน่าเล่นนะส่วนตัวมองว่าไม่ค่อยน่าเล่น เกมที่มี level cap ต่างกันมากๆอย่างเงี้ยมันทำให้เอ่อ balance ของเกมมันจัดยาก เออ แบบคือแค่เอาหุ่นที่เก่งกว่าไปสู้ในด่านที่ง่อยกว่าก็จบแล้วแต่สมมุติถ้ามันเกมมันมีได้สักประมาณสิบเลเวลเงี้ยห้าเลเวลสิบเลเวลไม่เกิน เขาจะจัดสมดุลของเกมได้ดีกว่านี้เพราะงั้นเกมมันจะมีความยากแบบมันจะมันจะลึกขึ้นทันทีเลยแบบว่าเฮ้ยสิบเลเวลคุณจะทำอะไรกับมันห้าเลเวลคุณจะทำอะไรกับมันอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าพอมันมีร้อยเลเวลก็อัพไปเหอะอืมเดี๋ยวมันก็เก่งนะก็ยิงกันไปตู้มอย่างซาซาบี้ตอนนี้ยิงได้ทีนึงเกือบ สามสี่ หมื่น แรงมากแต่ว่าถ้าอัพไปถึงร้อยคงยิงได้ทีละแสนอืม เสร็จแล้วคราวนี้ในส่วนของ character นะมันก็อัพได้ถึงหนึ่งร้อยเลเวลเหมือนกันนะเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะ เนี่ยหนึ่งร้อยเลเวลเหมือนกันตัวสีทองน่าจะอัพได้น้อยกว่า เนี่ยเก้าสิบเลเวลเห็นป่ะเพราะงั้นมันก็จะไม่มีใครเล่นตัวระดับสีทองอีกต่อให้มันเก่งแค่ไหนก็ตามนึกออกป่ะหรือว่าเราจะรักคนนี้มากเขาชื่ออะไรก็ไม่รู้อาร์มี่ซิมบาลิสอะไรเนี่ยเราก็ เราก็ไม่เล่นเขาอยู่ดีเพราะว่า เขาไม่เก่งเราก็ต้องรอให้ได้ตัว อี เอ็กซ์ มาแล้วค่อยอัพเวลให้เขาเนี่ยพวกนี้ก็จะคือแบบไม่อัพอัพแค่พอผ่านด่านได้อะไรอย่างเงี้ยนะ เห็นป่ะ supporter ก็เหมือนกันเนี่ยมันก็จะมีสีทองสีอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเออเราก็อัพไปอันนี้มันแจกฟรีนะได้สามดาวมาแล้วเห็นป่ะ แต่ถ้าเป็นอย่างตัวเนี้ยปุ๊บเห็นไหมเลเวลเก้าสิบได้ <laughs> ใครๆก็ต้องเล่นตัวที่มันเลเวลไปได้เก้าสิบใช่ไหมไม่มีใครเล่นตัวที่ไปได้แปดสิบหรอกอ่าก็เป็นอย่างนี้นะ อ่าแต่เสร็จแล้วเดี๋ยวอธิบายก่อนว่าไปเจออะไรมาอีกในส่วนที่มันมีให้เล่นเพิ่มนะอ่าหน้า home นะกลับไปที่หน้า home ทุกครั้งที่เราเล่นจบส่วนของเนื้อเรื่องนะเราก็จะมาแต่งตรงนี้ได้นะถ้าใครอยากจะแต่งนะแต่งสวยๆก็ เอา home screen unit ตรงนี้เราเรามีหุ่นมากขึ้นเรื่อยๆนะเราก็เลือกหุ่นที่เราชอบใจเนี่ยมาวางตรงหน้า นี่ได้นะอ่าอันนี้ก็คือการแต่งให้ <laughs> มันสวยงามตามความต้องการนะอ่า ไม่ไม่ save ไม่ save ไม่มีอะไรที่ตื่นเต้นขนาดนั้น เขาก็จะมี mission มี gift มีอะไรให้เราเอ่อกดรับในแต่ละวันนะนะ เสร็จแล้วปุ๊บ คราวนี้ก็มาดูในส่วนของเอ่อการเอ่อโชว์รวยนะ ก็จะตรงนี้เอ่อตรงนี้ไม่ต้องโชว์รวยนี่หว่าลืมไป ตรงนี้ เอ็ม เอส Doc ตอนนี้พอเราเล่นจบเห็นไหมมันก็จะมีหุ่นมาให้เราตั้งได้ว่าเอ้ยคุณเล่นผ่านแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าเราก็ตั้งมาได้สามตัวอันนี้ผ่านมาสามอันเห็นไหมอ่าเรามาดูในส่วนของการอัปเกรดกับ Develop ดีกว่าว่ามันมีเทคนิคยังไงที่จะเล่นให้ผ่านนะ อย่างเช่นว่า stage ตรงนี้เนี่ยเราเข้าไปดูตรง stage ก่อน เข้าไปดูด่านไหนก็ได้ นี่ Sortie Preparation นะ เวลาเราเล่นเนี่ยมันจะมี series squad กับ free squad นะ ก็คือเอ่อกองหน้ากับกองกำลังเสริมนะ ซึ่งกองกำลังตามซีรีส์เนี่ย ก็คือเล่นได้เฉพาะหุ่นที่อยู่ในช่วงการ์ตูนช่วงนั้น อย่างเช่นว่าในช่วงของกันดั้มอันแรกมันก็จะเล่นตัวพวกนี้ได้นะ มี เอ็ม จี มีอะไรเล่นได้ใช่ไหมแต่ว่า free squad เนี่ยเอามาจากยุคไหนก็ได้ เอามาจากภาคไหนก็ได้ ดังนั้นส่วนที่สำคัญที่สุดในการที่จะเล่นให้ผ่านก็คือ free squad นะ เพราะว่าเราอัพเขาเสร็จมันไปได้ทุกซีรีส์ ก็เน้นการอัพตัวที่มันเป็น อี เอ็กซ์ อะไรก็ได้ที่เราหามาได้ <laughs> อัพมันให้เวอร์ที่สุดไว้ก่อน เออ อัพมันให้แบบทรงพลังที่สุดนะ เพราะว่าต่อให้กองหน้าเราไม่เก่ง อย่างเช่นว่ามาเล่นตอนนี้อยู่ Double Zeta นะ กับ Wing Gundam นี่ Double Zeta เข้าไปให้ดู สมมุติว่าอย่างด่านสามเนี่ย ต่อให้กองกำลังของด้านหน้าเรามันจะก๊อกก่อยแค่ไหนนะ พลังแค่เนี้ยนิดเดียวนะ กองหลังเรา <laughs> อี เอ็กซ์ ชนะแน่นอน เออ พลังมันก็จะเวอร์นะ มันก็จะชนะแน่ๆ เห็นป่ะอืมนี่ก็คือวิธีการเล่นนะ อ่า เสร็จแล้วสมมติว่าถ้าเราไปถึงด่านไหนที่แบบว่า เอ้ย มันมันตัวละครมันเริ่มสู้ไม่ได้แล้วคราวนี้ปุ๊บ เราก็ค่อยกลับมาในส่วนของการ develop เข้าไป develop ในซีรีส์ของเขานั่นแหละ จะได้ตัวที่เล่นได้แน่นอน เราก็มาดูเนี่ย เราก็ develop มาเลยนะ เออ ไล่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 มา เพราะว่าระหว่างที่เรากำลังอัปเกรดตัวมันขึ้นมาเนี่ย ตรงเนี้ย มันจะบังคับให้เราอัพเวลด้วย พอเราอัพเวลมาปุ๊บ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  เราก็จะได้หุ่นที่ค่อนข้างเก่ง แล้วก็ไปสู้ด่านนั้นกลับไปสู้ด่านนั้นก็ชนะ <laughs> ไม่มีอะไร เกมนี้ก็แค่อัพเวลแล้วก็ไปสู้นะ ขนาดตอนสู้ยังไม่อยากเสียเวลาดูเลยนะ เพราะรู้สึกว่าแบบมันก็ยิงๆของมันแบบ ไม่ไม่ได้ต้องออกแรงคิด แค่อัพเวลก็ชนะแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่สนุกไง เออเกมวางแผนการรบที่ดีเลเวลมันไม่ต้องเยอะนะมันต้องแบบเสียวๆหน่อยลุ้นๆหน่อยเอ้ยตีไปตายไหมไม่ตายว่ะอะไรเงี้ย ค่อยๆกด อันนี้มันแบบอัพเวลไปแล้วเดี๋ยวก็ชนะอ่าเสร็จแล้วคราวนี้ เราก็จะมีอัปเกรด stage หรืออะไรเนี่ยนะพวกนี้ก็จะยากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับซึ่งก็ยากจริงๆแล้วก็จะมีเอ่อ ETERNAL Road อันนี้เนี่ยก็อันนี้ก็ยากจริงๆเช่นกันซึ่งอันเนี้ยจะต้องเอาหุ่นเฉพาะในซีรีส์ของของมันมาสู้เลยอย่างเช่นว่า ด่านเนี้ยเป็นเอ่อ Z Gundam นะด่านมันจะโผล่มาก็ต่อเมื่อ เราเล่นจบในเนื้อเรื่องของเขาอะนะ ก็พอผ่านเซต้ากับ ซีดก็มีสองอันนี้ขึ้นมา กดเข้าไปดูเนี่ย เขาจะให้เราใช้ได้เฉพาะหุ่นที่เป็นของภาคนั้นๆซึ่งอันเนี้ยค่อนข้างจะยากและมันเสียเวลามันเราไม่สามารถเอาหุ่นที่เราอัปเกรดเป็นตัวแบบตัวกองกำลังเสริมมาใช้ได้เพราะบางทีมันไม่ได้อยู่ในภาคนั้นอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเริ่มยากแล้วมันก็จะเสียเวลานะ อืมแต่พอกดเข้าไปก็ไม่มีอะไรก็ปล่อยให้มันตีกันเองก็ ไม่ได้ไม่ได้เล่นเลย <laughs> มันก็กลายเป็นไม่ได้เล่นไหมเออมันก็ไม่ไม่สนุกไงอืม มันก็จะไปตื่นเต้นตอนที่เราแบบ unit assemble นะแล้วก็แบบได้หุ่นตัวที่เราอยากได้หรืออะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบเอ้ยตื่นเต้นดีแต่เอาจริงๆแล้วก็แบบ ไม่มีความต่าง <laughs> เพราะว่าขอแค่มันเลเวลเยอะมันก็เก่งมันก็สู้ได้อะไรเงี้ยไม่ไม่มันใช่ไหม เออพองั้นก็อ่าแต่ว่าจะมีในในส่วนของตรงนี้ ก็คือด่านพิเศษนะด่านพิเศษเผื่อใครอยากจะไปเล่นเก็บให้ครบนะ เปิดมาดูตรงนี้ ด่านสามด่านสุดท้ายที่มันโผล่มาตรงนี้ระดับ hard นะเขาจะมีเป็นเอ่อ รูปเนี่ยเอ่อรูปโบทองเอตรงสีแดงๆอันที่สี่ใช่ไหมตรงนี้มันจะเป็นเขาเรียกว่าเป็น quest พิเศษขึ้นมานะแต่จริงๆก็ไม่ได้มีความยากหรอกถ้าอัพหุ่นมาเยอะๆมันก็ได้แล้ว โดยที่เรากดเข้าไปดูกันว่ามันเป็นยังไงพอเรากดเลือกด่านใช่ไหมอย่างเช่นว่าอันนี้ก็ได้นะ เราก็เลือกมาตรงทางขวานี่ที่เป็นรูปเอ่อแว่นขยาย เพื่อดูเงื่อนไขว่าต้องทำยังไง normal battle นะก็คือใช้ ซี พี ก็คือ combat point นะ หกหมื่นห้าพัน ใช่ไหม แต่ว่า ถ้าเราอยากจะไปถึง secret battle นะก็คือการต่อสู้ลับเราจะต้องมี ซี พี อย่างน้อย หนึ่งแสน แล้วก็ เอาชนะไอตัวที่ชื่อ M M Q V อะไรเนี่ยอ่านไม่เป็น ให้ได้ภายในสอง turn นะมันถึงจะปรากฏขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวเล่นให้ดูรอบหนึ่งละกันก่อนที่จะ <laughs> เลิกเล่นมันนะส่งท้ายให้ดูว่ามันเป็นอย่างนี้อ่ะ ถ้าเรามีพลังไม่ถึง หนึ่งแสน มันก็จะไม่มีเอ่อ Secret Mission ขึ้นมาให้นะเนี่ยเห็นไหมเราก็อัพมา auto ไป พลังล้นๆนะพลังท่วมทุ่งข้าวสาลี อ่ะไปนี่ไปดูกัน คือมันมันเป็นเกมที่แบบเน้นปั๊มเวลมันก็ไม่ต่างกับเกมอื่นมันเลยเฉยๆนะแค่ว่าเป็นตัวกันดั้มมาสู้กันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะนี่ ก็ปล่อยให้มันสู้กันไปนะ เนี่ยคือจริงๆถ้ามันแบบมีสักห้าตัวเวลไม่เยอะนะค่อยๆกดยิงสู้กันศัตรูสัก ยี่สิบสามสิบตัวแต่เรามีห้าตัวเงี้ยเราจะต้องคิดเยอะไง อันนี้ไม่ต้องนะ <laughs> เห็นป่ะปล่อยไปตุ้มชนะยิงตุ้มทำไงก็ไม่แพ้ เนี่ยเอื้อชนะแล้ว ไม่ได้มีความต่างอะไรขนาดนั้น ตัวละครก็เยอะเกินไปที่จะไป up level มันทั้งหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยอืม มันก็เลยกลายเป็นไม่ค่อยนั่น แต่ถามว่ามันมี tactic ในการเล่นไหมมันมีอยู่นะ เออคำตอบคือมันมีอยู่นะแต่ด้วยความที่มันมีเลเวลต่างกันมากๆแล้วก็มีการอัพที่เยอะเกินไปเลยรู้สึกว่ามันไม่ได้น่าสนุกขนาดนั้น แถมยังมีอัพท่าโจมตีด้วยนะเออ นอกจากจะอัพพลัง stat หุ่นแล้วยังมีอัพพลังโจมตีแบบว่าท่าพิเศษท่าอะไรอีกซึ่งแบบโอ้มันมันเยอะไปอ่ะ ถ้ามีสักห้าตัวแล้วจะมานั่งไล่อัพอย่างนั้นมันก็พอได้แต่ขอสักสิบเลเวลนะ มันก็เลยกลายเป็นเกมที่แบบว่าก็ อัพไป นี่อ่ะเดี๋ยวมันพอเราฆ่าได้ภายใน สอง turn ตามที่มันบอกอ่ะเราก็จะเปิด Secret Mission ขึ้นมาได้นะเดี๋ยวกดให้ดู นี่ turn ที่สองของเรานะ บุกนี่แน่เรียบร้อยปิ้งแหมมันก็จะขึ้นเลยแบบว่า recommend ซี พี คุณต้องมี ซี พี อย่างน้อย หนึ่งแสนนะถึงจะสู้กับตัวนี้ได้โอเค attempt ปุ๊บบอสพิเศษก็จะโผล่ออกมาอย่างงี้อ่า เพราะงั้นถ้าเกิดใครอยากจะเล่นด่าน Secret Mission ก็ไปเปิดดูก่อนว่ามันใช้ ซี พี เท่าไหร่เพราะว่าถ้า Combat Point ไม่ถึงมันไม่เปิดให้นะเออมันจะไม่ขึ้น ต้องถึงต่อให้เราเก่งแบบฆ่ามันได้สอง turn จริงแต่มันไม่ถึงมันไม่ขึ้นนะเออเท่าที่รู้วันนั้น เมื่อวานนี้ลองแล้วมันมันไม่ขึ้น อืม
このままでは終わらん。
อ่าเนี่ย เนี่ยอย่างยูนิคอร์นกันดั้มเงี้ยตีทีละสามสี่หมื่น ไอซาซาบี้เงี้ยตีทีละสี่หมื่นนิวกันดั้มตีไม่แรงขนาดนั้นแต่ว่าตีได้บ่อยเพราะว่า energy เยอะ ทุกคนก็เล่นอยู่แค่ สามสี่ ตัวนะแล้วมันจะมีหุ่นเป็นร้อยๆตัวทำไมนึกออกปะ แล้วหุ่นแต่ละตัวต้องมาอัพร้อยเลเวลเงี้ยใครมันจะไปเล่นไหว อ่าเนี่ยเราก็ยิงไปเนี่ยจิ้ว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 ฟินฟันเนลตูมแตก เพิ่มพลังกันไปเนี่ย ดูเด เพิ่มพลังมาก็ยิงอย่างเดียวไม่ต้องทำอะไรเลย แต่ถ้าเป็นเกมแบบอย่างอื่นเนาะแบบมันก็จะแบบให้เราค่อยๆแบบเฮ้ยต้องเดินไปกี่ช่องดี อย่าไประยะยิงมันนะเอาตัวนี้เข้าไปตัวนี้หลบตัวนี้แทงอะไรเงี้ย อืมอันนี้มันไม่มี ขนาดนั้นเนี่ยเดินมายิงปิ้วจบจบแล้วชนะแล้วเห็นไหม Battle Clear <laughs> จบแล้ว อืม จบ ปิงก็ได้เลเวลมาได้อะไรมานะแค่นี้แหละ ก็ได้ของมานะแล้วก็เอาไปอัพหุ่น เป็นไง อ่ะแต่สมมุติว่าถ้าใครยังอยากจะเล่นต่อไปนะก็เอออยากจะได้หุ่นที่มันแบบสามดาวหรืออะไรเงี้ยนะการที่จะไปนั่งเปิด unit ตรงเนี้ยแล้วก็ให้มันได้สามดาวตัว อี เอ็กซ์ อย่างเดียวมันจะยากเกินไปนะก็ แนะนำว่าให้มาในตรงส่วนของ Develop อ่าแล้วก็อย่างเช่นว่าภาค G เอ่อกันดั้มภาคแรกเนี่ยภาคภาคแรกเนี่ย พอเราเล่นมาจนสุดนะ ใช่ไหมตรงเนี้ยปุ๊บ มันก็จะมีตัวที่เป็น เอส เอส อาร์ โผล่ขึ้นมาสักตัวสองตัวเงี้ยเราก็มาเอาตัวนี้ก็ได้นะเพราะว่าเราสามารถที่จะเอ่อค่อยๆ อัปเกรดมันขึ้นมา แล้วก็ได้ตัวเนี้ยซ้ำๆได้ง่ายที่สุดมันก็จะทำให้เราได้ตัวสามดาวได้ง่ายขึ้นนะเออ เนี่ยมันก็จะมีอย่างเช่นเนี่ยมีซีอองเห็นไหมมีตรงนี้มีซีอองมีไอเนี่ยชื่ออะไรเนี่ยบิ๊กแซมป่ะ อืมเนี่ยบิ๊กแซมเงี้ยเห็นไหม เราก็สามารถที่จะมีหุ่นระดับ เอ่อ เอส เอส อาร์ ที่แบบสามดาวได้ง่ายขึ้นนะอ่า แต่ถ้าอยากได้เป็นระดับไอ ยู อาร์ อี เอ็กซ์ มันก็ต้องไปเปิดสุ่มเอาเพราะมันไม่มีให้สร้างนะก็เน้นมากะเน้นการสร้างของตรงนี้ก็ได้มันจะได้แบบว่า เออได้ตัว ระดับสีทองที่ เก่งหน่อยเออ แล้วถามว่าทำยังไงก็ไปฟาร์มกดกดให้มันฟาร์มเอาวิธีฟาร์มทำให้ดูกดฟาร์มอย่างงี้ พยายามเล่นไปให้จบซีรีส์ก่อนนะอย่าเพิ่งรีบไปแบบรีบไปฟาร์มมันอะไรอย่างเงี้ย อ่ะสมมติเราอยากได้ของกันดั้มซีดเราก็เข้ามาในกันดั้มซีดใช่ไหม อ่าเราเล่นผ่านไปสิบด่านแล้วแต่ถ้าให้ดีพยายามเล่นให้ผ่านด่านสิบสามแล้วค่อยมากดนะของมันจะได้เยอะกว่า อ่าเราก็มากดที่ด่านบอสอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็กด skip มันจะ skip ได้สามครั้งนะใช้ Energy ครั้งละสิบในการที่จะนั่นแล้วก็กด execute ไปเลยปิ้ว เฮ้ยไปเลย Freedom ปิง Freedom ก็จะช่วยให้เราได้ของมาของของซีรีส์นั้นด้วยการไปเล่นผ่านด่านมันให้เราสามครั้งนะ อ่าแต่มันจะได้น้อยนะด่านบอสมันต้องพยายามเล่นด่าน hard ให้ได้ก่อนแล้วค่อยมากดอย่างเงี้ยนะมันก็จะ ทำให้เราไม่ต้องเสียเวลาเล่นเองแล้วก็ได้ตัวละครมาแล้วเราก็ค่อยไป develop ให้มันเป็นตัวสีทองก็ได้มันก็จะ ดีขึ้นนะมันก็จะมันก็จะได้ตัวสีทองมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยนะเออนี่ก็คือวิธีการนะ อืม ก็ว่าไปนะเนี่ยแล้วเราก็จะได้หุ่น มาเล่นของซีรีส์เขาแล้วก็จะได้ หุ่นที่แบบมาอัพอะไรเงี้ยนะเออ รวมๆแล้วก็คือเกมมันไม่ต้อง ใช้อะไรมากใช้ความอดทนในการที่จะ กด หาตัวละครมานะก็เลยรู้สึกว่าแบบ ไม่มันอ่ะอยากได้แบบ อ่ะ ซีรีส์นี้มาให้ก็ให้สักห้าตัว สิบตัวอะไรเงี้ยก็ได้นะให้มาเยอะๆก็ได้แต่ว่า เวลาอัพอัพสักห้าเลเวลสิบเลเวลก็พอแล้วก็แบบใส่ buff ใส่อะไรนิดหน่อยใส่ modification นิดหน่อยอะไรเงี้ย ให้เกมมันต้องใช้ความคิดเยอะๆที่จะเอาชนะให้ได้แต่ก็เข้าใจนะเพราะว่าเขาเป็นเกมแบบแนวเติมตังค์ ถ้าอยากเล่นแบบอย่างนั้นจริงๆจริงๆต้องไปเล่นแบบที่เป็นแบบเออพวก Super Robot นะมันจะมันจะวางแผนมากกว่านี้แต่ก็ยังแบบเน้นเพิ่มพลังอยู่ดีนะ โอเค ไม่งั้นก็ต้องไปเล่นเกมแบบเอ่ออะไร Final Tactics หรืออะไรอย่างเงี้ยมันถึงจะได้เล่นทรงๆนั้นนะอ่า เอาเป็นว่าสำหรับเกมนี้ก็ติ่งกันดั้มก็คงจะสนุกดีนะได้เปิดดูกันดั้มมีตัวนั้นตัวนี้ให้ดูอะไรเงี้ยเพราะว่าเขามีค่อนข้างจะครบถ้วนนะ เนี่ยเขามีค่อนข้างจะครบถ้วน แล้วก็สามารถไปเปิดอ่านได้ด้วยนะในในส่วนของคนที่ชอบดูเนื้อเรื่องมากๆให้เข้าไปดูใน base ตรงนี้ แล้วก็เข้ามาตรงแกลเลอรี่ตรงนี้แกลเลอรี่ แหมเขาก็จะมีให้อ่านนะอันนี้ก็คือ ติ่งก็จะได้อ่านกด Story Review เราก็ไปดูการ์ตูนที่เขาเคยให้เราดูได้แบบว่าพวกสรุปใช่ไหม หรือว่าเราไม่อยากดูอันนี้แล้วเราก็มาดู Unit Database นี่นี่คืออะไรนะ อ๋อนี่คือ หุ่นที่ตอนนั้นเป็นอย่างนี้เหรอเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็มามาดูได้นะ ฮะเห็นไหมเราก็จะ ดูได้ทุกตัวเลยก็คิดซะว่าเป็น คลังแสงของข้อมูลกันดั้มก็ได้นะ character ก็ดูได้เห็นไหม เนี่ยนักบินกันดั้มที่เรามีนะ โอเคนะซีรีส์ซีรีส์ไหนบ้างเนี่ยเห็นไหมมันมีให้ดูแทบจะทุกอันเลยเปล่าไม่แน่ใจนะพอดีก็ไม่ได้รู้ครบทุกอันขนาดนั้นบางอันก็ไม่รู้จัก <laughs> พูดจริงๆบางอันก็ไม่รู้จักเออ รู้จักแต่ตัวที่มันเท่ๆที่อยากได้เป็นของเล่นนะอืม โอเคก็น่าจะ จบลงแต่เพียงเท่านี้สำหรับการเล่นเกม <laughs> SD Gundam G Generation E G ETERNAL นะอืมมัน มันไม่ได้กดเล่นเองมันไม่มันอะ เออจะมาบอกว่าพี่ก็กดเล่นเองเลยครับ เกมมันไม่ได้ออกแบบมาให้เป็นอย่างนั้นน่ะเออเกมมันไม่ได้ออกแบบมาให้เราค่อยๆกดเล่นเอง เกมมันออกแบบมา ให้เรากด auto แล้วก็ปล่อยให้มันตีกันเติมเงินเกมมันออกแบบมาแค่นี้นะ อืม ถ้าเกมมันออกแบบมาให้เราเล่นเองจะไม่ใช่แบบนี้มันจะคิดเงินเราตั้งแต่ต้น แล้วก็ เออไม่มีแบบให้มาอัพเวลเยอะๆอย่างนี้นะถ้าถ้าถ้าถามนะ โอเค แล้วก็ไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะสำหรับวันนี้ก็ goodbye thank you teacher นะจ๊ะ